จิรานี return ค่ะ
Comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะ สำหรับ54 ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือจิรานี comeback ค่ะ
อืม
เป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วกับเจมส์เนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น 10 ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกัน
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาแบบไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวเคอร์จังหวะการกระโดดการเข้าอ่ะเออ้
เคมีมันได
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะน้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โชว์เบลเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะแต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ ๆ ให้กับคนดู อยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับ ก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้างอุ้มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
อ่าปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แสดงว่ามันแค่มองตามันก็รู้เลยว่าเจมส์จะไปยังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะเพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะเหมือนต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมส์ก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะ
fitting เมื่อไหร่
เป็น
ดูแบบ
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะเล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
เรื่องค่ะอ่ะ fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะ ก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะ
ไอ
ตื่นเต้นมาก
เออหลายคนคาดหวังมันกดดันออกมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
เออ
ๆอ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุก
เออเออ
ค่ะพร้อมเล่นมากๆค่ะ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่าง
เออ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเหมือน
เงี้ย
เราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืม อื
ค่ะ
เออ
จากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มาเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันแบบการแสดงมันจะต้องเชื่อเฉือนแค่ไหน
คือ เบลเอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม
ความ partner กับเจมส์แบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มากกว่า ก็ดีค่ะ เรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้18
เออ
20ต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
อืมเมื่อกี้ได้เจอลูกเรามั้ยในห้องแต่งตัว
เจอลูก
ลูกเราอ่ะ
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ๆแล้ว
เออลูกเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะ
น้องไมกี
เออ
เออ้ยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่าง
เออ
เออ
เหมือนกองแก้วอย่างเงี้ย
โอ
เออเขา
ค่ะ
้คุณแม่
บอกว่าเหมือน
รอเชียร์น้องอยู่ละครเรื่องที่
กอแก้ว
เออ
สอง
เอ้ย
คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
เดือนเมษาค่ะ
เออ
เออ
มีแววไหม
จะปังไหม
ลูกต้องปังนะคะ
ค่ะ
เป็นความหวังค่ะ
เออ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรเรา
ฝากฝังของลูกยังไงไหม
เจมมาฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อเจเป็นคนฝาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะ
อ่ะ
แล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจของ
อ่า อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดกันมาอีกลง
ค่ะ
story คู
อ๋อค่ะไปงานวงกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้
่ อืม เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
อุ้ย
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรา
เออ
อะไรอย่างเงี้ยว่าเออมี
แบบคู่ ship ใหม่
ก็อาจจะเพราะว่า คนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
อุ้ย
อะไรหรอ
ก็นี่ไง
อะไรอ่ะ
ให้แล้ว
อะไรอ่ะทำไมมันเขียน
หลายคนเชียร์ไงคนเชียร์อยาก
มันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจพอ
อืม
ไม่ต้องเบลต้องพูดไงถ้าเบลไม่พูดมันไม่ได้
ก็รอไปก่อนนะคะ
อ้าว
เอาทำไมตัดจบมา
แล้วคนคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
เออ หนุ่มรุ่นน้อง
เออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น
เออ
อืมค่ะ
อุ๊ย
อ่ะแต่ถ้าคนจะ ship จะจิ้นน่ะ
ได้
ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริงแต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
ยัง
บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้วถ้าใช่บอกอยู่แล้วนะ
โกรธเหรอ โกรธเหรอ
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออ แยบๆอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นนี้โหหวีดกัน
อันนั้นอนาถมากค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่ง
เออ เออ
ดูชุด
ทุกคนอ่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
แล้วเออ
เออมี
แล้วกับก็มองแบบว่าจนใบต้องแบบไปยื่นมือไป
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบพี่พลอยพูดอย่างนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีใบที่ใจกล้ายื่นแขนมาให้
เอ้ย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
<laughs> ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะค่อยเอาขาลงตามอย่างเงี้ย
ชุดเรามันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่เอื้อค่ะ
อ่ายังก็รอลุ้นต่อไปชิปกันต่อไป
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ